สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มหุ้นวันที่ แปด ตุลาคม หกสี่ นะครับ มาวิเคราะห์กันก่อนเปิดตลาดนะครับ หุ้นที่เราจะมาดูกันก็จะมี KBANK BANPU SVT True SCB PTT BBL PTTEP GUNKUL แล้วก็ GULF นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเติมต้นกันที่ SET นะครับ SET ก็ มาตาม นัดนะครับ มาตามนัดแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ย เอช เอ นะครับใน time frame ชั่วโมงนี้เปลี่ยนสีนะจากสีเขียวเป็นสีแดงนะครับ นั่นหมายความว่ามีโอกาสมีโอกาสพักตัวนะ มีโอกาสพักตัวนะครับ ก็ แนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพัน หกร้อยสี่สิบ นะ เออ นะครับ ก็ ดูนะ เพราะว่าขึ้นมาเยอะจัดนะ ขึ้นมาก็ต้องมีพักบ้างนะครับ เหมือนเหมือนช่วงเนี้ยพักแล้วก็ถ้าเราอยากให้เขาไปสูงๆไปในกรอบที่ หนึ่ง หกห้าเจ็ด เนี่ยมันมันต้องมีพักนะครับ เห็นไหมตอนที่มันลงมันก็ต้องมีเด้ง มีเด้ง มีเด้ง แล้วก็ลงต่ออย่างนี้นะครับ ตอนขึ้นมันก็จะต้องมีย่อ มีย่อ มีย่อบ้างนะครับ แล้วก็ไปต่ออะไรประมาณนี้นะ โอเคนะครับก็เฝ้าเรามัดระวังนะระมัดระวัง นะครับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ก็อย่าให้หลุดแล้วกันนะ โอเค มาดูหุ้นรายตัวนะครับ KBANK ก็ไปเรื่อยๆนะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดห้า ตอนนี้ก็มา ทดสอบแนวต้านที่ให้ไปก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง นะครับ เมื่อวานมาถึงละ แต่ไม่ผ่านนะ มาถึงแล้วแต่ไม่ผ่านนะ วันนี้ก็ลุ้นต่อนะครับ ถ้าผ่านไปได้ก็เล่นกรอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม นะ BANPU นะครับ BANPU ก็ อืม ก็พยายามขึ้นไปทดสอบ สิบห้า บาทไม่ผ่านนะครับ ตอนนี้ก็ รออยู่นะ รออยู่นะ ก็ อย่าให้หลุด สิบสาม บาทนะครับ คนที่มีของอย่าให้หลุด สิบสาม บาท นะ ก็ถือต่อไปนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ สิบสาม บาทนะ ส่วนตัวนี้นะครับ โอ้โห ceiling สองวันติดนะ ceiling สองวันติดนะครับ ก็ตอนนี้ ขึ้นมาทดสอบแนว หก บาทแล้ว นะ แนวต้านถัดไปคือ หก บาทนะ แนวรับก็ ห้าบาทหกสิบแปด นะครับ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าบาทหกสิบแปด นะสำหรับ SVT นะครับ ตัวถัดไป True อ่า True ก็คอเคลียร์อยู่บริเวณตรงเนี้ยมาสักพักแล้วนะ ก็ระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนะ เพราะว่า อ่ามันคอเคลียร์อยู่ตรงนี้หลายวันละ หนึ่ง สอง สาม สี่ วันละนะ เส้นนี้ไม่ผ่านสักทีนะ คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่ บาทนะ SCB ครับอ่าตัวนี้ไม่อยากลงนะ ลงมาทดสอบแล้วก็น่ะเขียวขึ้นมานะครับ ยังไม่อยากลงนะ เออนะ คนที่มีของตอนนี้ก็เลื่อน stop loss นะครับ มาวางไว้ตรงนี้ละ หนึ่งร้อยสิบหกบาทห้าสิบสตางค์นะครับ โดยมีแนวต้านอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกบาทห้าสิบสตางค์ ตัวครับไปครับ PTT ตัวนี้ก็ อ่า เอช เอ เปลี่ยนสีนะครับ เอช เอ เปลี่ยนสีก็ระมัดระวังนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ สามสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์นะครับ แนวต้านก็ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง นะ ตัวนี้ ตัวถัดไปครับ BBL อ่ามีหนึ่งเขียวมานะครับ ถ้าจะเทรดเขาก็ต้อง ทำ high เหนือ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์นะ นะครับ ค่อยเทรดได้นะ ตอนนี้คนที่มีของนะครับ มีหน้าที่คือเลื่อน stop loss นะเลื่อน stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ กลุ่มแบงก์ PTTEP อ่ะก็ระมัดระวังนะครับ เอ เป็นสีแดงนะ คนที่มีของวาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาท แนวต้าน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตัวถัดไปครับ GUNKUL นะเห็นไหม sideway มานานเนาะก็ไปต่อนะครับ ไปต่อของเขานะ ขึ้นมาทดสอบ ห้าบาทห้าสิบแล้วนะครับห้าบาทห้าสิบแล้ว ยืน เหนือไหมเหนือด้วยนะครับ เหนือด้วยก็จับตานะ ถ้ายังสามารถยืนเหนือ ห้าบาทห้าสิบได้ก็มีโอกาสไป กรอบ หกบาทห้าสิบนะครับ คนที่มีของ ก็วาง stop loss ไว้ที่ ห้าบาทสิบห้าละคราวนี้ งานนี้มาวาง stop loss ไว้ที่ห้าบาทสิบห้าแล้วนะครับ ตัวถัดไปกราฟนะครับกราฟยืนได้ก็ไปต่อครับ ยืนได้ก็ไปต่อก็อย่างที่บอกนะกรอบก็คือ ถัดไปคือ สี่สิบเก้าจุดสองห้า นะ สี่สิบเก้าจุดสองห้า คนที่มีของก็วาง stop loss ไว้ที่ สี่สิบสอง บาทนะ โอเค ก็ครบถ้วนนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆ นักลงทุนนะครับ ใช้ประกอบการตัดสินใจนะ แล้วก็ใครที่อยากสนับสนุนผมก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่หน้าเพจ YouTube ได้นะครับ ก็จะมีการบ้านหุ้นให้เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ครับ